วันนี้เอาเครื่องเบนซินขนาด แปด แรงนะครับ จี เอ็กซ์ มิตซูแม็กซ์ GX หนึ่งเจ็ดศูนย์ พี เอามารีวิวให้ดูนะครับ ระบบสตาร์ทก็ใช้เชือกดึงเหมือนเดิม ไม่หนัก เบาครับ ดึงง่าย เป็นเครื่องเปล่านะครับ ราคาก็ถูกมากเลยตัวนี้ อุปกรณ์ที่จะแถมให้มันก็มีเนี่ยนะครับ เครื่องเปล่าก็จะมี ลิ่ม ลิ่มแกนเพลาแล้วก็บล็อกหัวเทียน สองอย่างเนี่ยแค่นี้แหละครับ อ่าถังน้ำมันก็ถังน้ำมันเบนซินตัวนี้นะครับ เติมได้ทั้งแก๊สโซฮอล์แล้วก็เบนซิน ขนาดความจุก็ สามจุดหก ลิตรครับ ไม่ต้องผสมสองทีนะครับ ผสมเข้าไปบอดเลยครับหัวเทียน แล้ว สวิตช์ปิดเปิดนี่นะครับป๊อกแป๊กอัตโนมัติ อันนี้ เปิด อันนี้ปิด ครับ เอ่อน้ำมันเครื่อง เติมแค่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับ แกนเพลาขนาด สิบเก้า มิล ใช้ได้กับพวก เครื่องสูบน้ำ เครื่องเอ้ยเครื่องปั๊มน้ำ เครื่องพ่นยา เครื่องปั่นข้าวโพด เครื่องปั่นปูนอะไรพวกนี้ทั่วไป เครื่องตัดหญ้าก็ได้ครับ ระบบท่อนะครับ เก็บเสียงอย่างดีครับ นี่มีตะแกรง ไม่ดังครับ ติดทั้งวัน พวกก็ไม่นกหู ตัวเครื่องพวกนี้ก็ทำเลียนแบบ Honda เป๊ะเลย อะไรก็หาง่ายครับ ทั่วไปครับตามร้าน คาบู คาบูจ่ายน้ำมันระบบลูกลอยนะครับ นี่ก็ปลั๊กหัวเทียน กรองกรองอากาศก็เป็นแบบ เป็นแบบไอ้นี่ครับอ่าฟองน้ำครับ ฟองน้ำ ชื้นครับ มีชุบน้ำมันเครื่องไว้นิดหน่อย มันจะชื้นชื้นมันจะกรองอากาศได้ดี นี่ก็ก๊อกน้ำมันครับ เวลาติดก็เปิดก๊อกไปทางนี้นะครับ ให้สุดแล้วก็ดึงโช้ค แล้วก็เร่งเอ่อนี่คันเร่ง เร่งมาสักครึ่งหนึ่งเวลาติดนะครับ เร่งมาครึ่งหนึ่งเติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดน้ำมันแล้วก็ดึงโช้คมา แล้วก็ดึงคันเร่งไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ดึงตัวเนี้ย สองสามทีเครื่องมันก็ทำเสียงจะติดแล้วตอนนี้เราก็เวลามันทำท่าจะติดเราก็เอาโช้คตัวนี้กลับนี่ โช้คกลับปุ๊บเราก็ดึงใหม่ตอนนี้เครื่องมันก็จะติดตึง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 ไปเราก็ เร่งได้ปกติเลยครับ ตัวนี้คันเร่งเร่งมาทางนี้นะครับนะ เวลาติดก็ไม่ยากครับ เวลาซื้อเครื่องไปใหม่ๆ ครับ วันนี้ก็เอามาให้ดู แค่นี้นะครับ มันเป็นรีวิวสั้นๆ สนใจสั่งซื้อก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลิงก์ทาง เฟสบุ๊ค แล้วก็ลิงก์ให้ไว้ให้สั่งซื้อใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ